มาร์กี้โผล่แจงเหตุแต้วและป็อกเจอดราม่าถูกแซะเต้นก้มต่ำที่กลางสี่แยก กลายเป็นประเด็นดราม่าร้อนๆขึ้นมาทันที หลังนางเอกสาวแต้วณฐพรไปร่วม featuring ในเพลงก้มต่ำกับหนุ่มป๊อกภัสสรกร แล้วไปอัดคลิปเต้นเพลงนี้ฉลองสามล้านวิวที่กลางสี่แยกไฟแดง จากนั้นเพื่อนซี้สาวมิวนิษฐาโผล่มาแซวขำว่าอายไหม แต่กลับเจอคนมาคอมเมนต์ดราม่าแขวะแรงใส่ซะงั้น ล่าสุดเรื่องนี้เริ่มลามจาก ไอ จี สู่ทวิตเตอร์ โดยชาวทวิตเตอร์รุมแซะสาวแต้วและหนุ่มป๊อกอย่างหนักหน่วง ขณะเดียวกันมีหลายคนเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัย แม้ทางแต้วณฐพรจะโพสต์แคปชั่นไว้แล้วว่า ขอบคุณพี่ตำรวจที่ช่วยดูแลความปลอดภัยด้วยค่ะ ทำให้มาร์กี้ราศีในฐานะภรรยาหนุ่มป๊อก และเพื่อนๆสาวแต้วออกโรงชี้แจงแทน โดยบอกว่ารอให้ไฟข้ามเขียวคนข้ามกันเต็มเลย แต่พอแต้วมายืนก็ดูเลย ห้าห้าห้า นอกจากนี้ในโพสต์ของหนุ่มป๊อกก็มีข้อความชี้แจงไว้แล้วว่าปลอไม่ดราม่านะ ไฟแดงอยู่จ้ะ ซึ่งมาร์กี้ก็ตอบกลับว่ารอไฟข้ามถนนจนร้องไห้หมดอะเนอะ